สวัสดีครับ วันนี้ก็ เข้าสวนครับ เข้าสวน มาเลาะหาหน่อไม้ หาหน่อไม้คิดว่าน่าจะออกแล้วแหละหน่อไม้ปลูกไว้อยู่สวนครับ ปลูกไว้กินได้ครับผม ไม่ได้ขึ้นไปหาถึงภูให้มันยากครับ ก็ ไปเอาหน่อมันมาปลูกไว้ครับเวลาเราอยากกินอยากอย่างมันถึงจะได้ สะดวกสบาย เพราะเราก็ เหลือที่ ริมสวนไว้ครับ หรือไว้ปลูกพวกพืชที่ว่า เอาไว้กินเวลาเรา อย่างหน่อไม้พวกนี้พวกกล้วยพวกนี้ครับ หรือไม้ผล อย่างอื่นนะครับ แล้วปลูกแซมลงไปคือคือเราจะไม่ทำแบบปลูก พืชอย่างเดียวอย่างปลูกปาล์มปลูกยางอย่างเดียวนี่ครับ แล้วก็ไปซื้อกินเอา อันนี้ถ้าเราเข้ามาในสวนเราก็จะมีพวก พวกกล้วยพวกหน่อไม้ พวกผลไม้ ที่เราปลูกไว้ครับ อันนี้ต้นหมากเม่า ก็ นี่ครับ ลูกหมากเม่า อันนี้ของเปรี้ยวครับ ตอนดิบนี่เปรี้ยวตอนสุกนี่เปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยวครับ อันนี้ต้น ลิ้นจี่ป่า หรือภาษาอีสานว่ามะเงียว อันนี้เหลือไว้ครับปีนี้ไม่ไม่ออกครับมันเป็นบางปี ถ้าปีไหนผลดี รู้เลยครับไอ้ต้นนี้มันจะออกหมากเต็มปีนั้นน้ำจะเยอะ ผลจะดี เอ้ย อันนี้หน่อไม้ไร่ ก็ไม่รู้จะทันเขาไหม <laughs> โอ้ ฝั่งนู้นเป็นน้ำครับเป็นเขื่อนจากน้ำอูน อันนี้ไผ่ ไม้ซางไผ่ครับ ก็ออกหน่ออยู่ แต่ไม้ไผ่ตัวนี้มันหน่อเวลาเราต้มมันจะหวาน หวานกินง่าย คือเอาไว้ผัด ต้มให้จืดแล้วก็เอาไว้ผัด ก็ ส่วนมากจะเป็นวันหยุดนะครับเข้ามาในสวน บางทีก็ มีคนเข้ามาหาเวลาเราไม่อยู่ไม่ว่าอะไรกันครับถ้าเอาไปกิน แต่เอาไปขายนี่เราก็ห่วงอยู่ครับ ปลูกไว้ก็พอได้กินครับ ก็คือเราไม่ได้ปลูกเพื่อ ขาย ปลูกไว้กิน เวลาถึงฤดูกาลมันก็ออกหน่อให้เรา เราก็มีในสวนแล้วก็ ถ้าเกิดไม่ขี้เกียจเข้ามา หาก็ไม่ได้ซื้อยากครับ ก็ยังไม่ออกเท่าไหร่ สามหน่อ ถ้าจะเอาแกงก็ได้แกงอยู่ครับหม้อหนึ่ง แต่รู้สึกว่า <laughs> ขี้เกียจ มีต้นมะกอกครับตัวนี้ มีต้นมะขาม มะม่วง ปลูกไว้ครับ อันนี้สับปะรดป่า ก็มันจะออกเปรี้ยวเวลาสุก ต้นมะเม่า ปลูกไว้ถ้าเรา ไม่ทำลายอะไรมาก ของกินมันก็เหลือครับ ต้นหมากเม่าถ้ามัน ออกแดงมามันจะสุก ส่วนมากจะไม่ทันนก นกจะเข้ามากินก่อน เพราะวันนี้ก็ตัดปาล์มเสร็จแล้วครับ ออกมาตอนเช้าก็ปาล์มก็ไม่เยอะเท่าไหร่มันเป็นช่วง ตัว ต้นที่มันออกทีหลังครับ เดี๋ยวให้ดูรังผึ้งไม่รู้จะเห็นไหม รังผึ้งเล็กครับผึ้งนิ่ม เป็นดำๆ ก็ยังไม่เอามัน เอาไว้ก่อนให้มันออกนางก่อน ออกนางเสร็จมันก็จะเหลือน้ำหวานค้างไว้คือเราต้องการ ตัวผึ้งตัวนี้มาไว้ผสมเกสรปาล์ม ตามระบบธรรมชาติเขาครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บปาล์มขึ้นรถก่อนครับ ก็สวัสดีครับ ทีนี้ก็ มาหาตังจ่ายค่างวดมอเตอร์ไซค์ให้ลูกก่อน ถึงรอบจ่ายแล้วครับ ก็มาหาเอาที่สวนนี่แหละครับก็ มาแทงปาล์มเอา ก็ไม่เยอะเท่าไหร่พอได้ค่างวดรถครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปแถวต่อไปนะครับ ก็อันนี้ปาล์ม ปาล์มชุดเหลือง่ายๆชุดที่มันเหลือจาก ตกค้าง ชุดใหม่ยังไม่ออก ทีนี้ก็มาหาเล็มเอา พอได้ค่างวดรถมอเตอร์ไซค์ ที่ว่าเพิ่งออกมาให้ลูกสาว ดาวไปขี่ขี่ไปโรงเรียนนะครับ ก็เหลือฝั่งนู้นครับอีก หนึ่งสองสามแถว ก็คงจะได้อยู่มั้ง ประมาณห้าร้อยโล ตอนนี้ก็ เดือนนี้เดือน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  สิงหาคม สิงหาคมปาล์มก็ อยู่ร้านใหญ่เขาอยู่ถ้าปาล์มคุณภาพนะครับปาล์มสุกมันเขารวมเขาคิดตรงเปอร์เซ็นต์น้ำมัน ก็ตกอยู่ประมาณสี่บาทกว่า แต่ถ้าร้านเล็กเราก็ไม่เยอะนะ เราอยู่ไกลร้านใหญ่ของบริษัทสุขสมบูรณ์อยู่วานอน แต่เราร้านเล็กอยู่อยู่อยู่แถวบ้านผมก็คือแถวเขื่อนน้ำอูนก็จะมีร้านรับซื้อ ร้านเล็กเขาเขาซื้ออยู่ที่สามบาทกว่า น่าจะประมาณสามบาทสามสิบ ก็ตีว่าประมาณห้าร้อยโล ห้าร้อยโลก็งวดมอเตอร์ไซค์ก็ พันห้าพันหกก็คงจะพอ ค่างวดกับค่าน้ำมันที่เดินทางมาตัดปาล์มวันนี้ครับ โอเคก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเก็บปาล์มต่อก่อน แถว ต่อไปเลยครับ วันนี้มาทำคนเดียวครับปาล์มไม่เยอะก็เลยไม่เรียกทีมงาน เพราะมันมันไม่คุ้มเขา เราก็จะมาทำเอง ตัดไม่นานครับปาล์มอยู่นี่แปดไร่แปดไร่ก็ ร้อยหกสิบกว่าต้น มันก็มีต้นออกต้นไม่ออกนะครับคือเราไม่ได้ตัดทุกต้น ถ้าตัดทุกต้นเราก็ต้องจ้างทีมงานเขา อันนั้นคือมันจะได้ เยอะได้หลายตัน เอาตัวนี้ก่อน ต้นละหัวสองหัว ต้นมีต้นไม่มีต้นได้ต้นไม่ได้ครับ โอเคก่อนครับไม่มีมือจับ ครับโอเคครับ อันนี้ก็เก็บปาล์มขึ้นรถเสร็จแล้วครับ ก็วันนี้ก็ได้เท่านี้แหละ ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยหกร้อยโล ก็โลละสามบาทสามสิบตังค์ ก็ประมาณคือเงินก็ประมาณเกือบสองพันหรือสองพันประมาณนี้ครับ จ่ายเงินรถให้ลูกก็เหลือค่าน้ำมันก็โอเค ดีกว่าไปหายืมเขา เล็กๆน้อยๆครับเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวก็ ตอนนี้กี่โมงแล้วมั้ง ประมาณห้าโมงกว่าครับวันนี้เดี๋ยวจะเอาปาล์มไปขายก่อนแล้วก็กลับเข้าไปในเมืองเลยครับ ไปเอาข้าวด้วยแวะไปเอาข้าวข้าวเอามาสีไว้ นี่ก็ปาล์มก็กำลังฟื้นเพราะปีนี้มันแล้งแล้งนาน ฝนก็ไม่ค่อยดีปาล์มก็เลย ขาดคอครับเพราะผมไม่ได้วางระบบน้ำอะไรมากมาย ก็คือปล่อยธรรมชาติเพราะงบเราก็น้อยเนาะ ก็การปลูกปาล์มก็ต้องให้คิดให้ดีให้เลือกสายพันธุ์ให้ดี สายพันธุ์แล้วก็บริษัทที่ เขามีมาตรฐานทำกับปาล์มมานานอันนั้นคือเขาการันตีสายพันธุ์ให้เรา ถ้าอยากแนะนำครับคนที่จะทำสวนปาล์มใหม่ คืออย่าไปซื้อมั่ว เพราะมันมันจะเสียเวลาปาล์มเราจะออกทลายคือ มันจะให้ทลายไม่สมบูรณ์ให้ผลผลิตไม่เต็มไม่ไม่ไม่เต็มที่ครับ อันนี้อยากแนะนำ ก็คนที่จะปลูกปาล์มก็ควรศึกษาดีๆศึกษาส่วนมากให้ ก็เดี๋ยวนี้มันระบบไออินเทอร์เน็ตอะไรแล้วเราก็เข้าไปดูในพวก YouTube อะไรต่างๆ ปาล์ม ก็การซื้อสาย พันธุ์ปาล์มมาปลูกก็อยากให้ซื้อกับบริษัทที่เขา การันตีให้เราดีๆ บริษัทที่เขาตั้งมานานแล้วเนี่ย อันนั้นคือโอเคมีคนซื้อกับเขาไปปลูกจนได้ผลผลิตอะไรแล้วก็มีความน่าเชื่อถือ นะครับอันนี้อยากแนะนำ ก็ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีโอกาสอะไรก็จะ เอามาแนะนำกับพวกที่ว่าจะทำเกษตร เกษตรยังไงอะไรแบบไหน ที่จะให้ผลผลิตและรายได้เรา แบบ ที่ยั่งยืนนะครับ ครับผมโอเคครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามและ เข้ามาชมคลิปวิดีโอของผมก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ